สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คลิปที่ 6 คลิปนี้ครูจะมาสอนตอนที่ 2 การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เมื่อทำให้ร้อน หรือทำให้เย็นครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ เราใช้วัสดุทำเป็นวัตถุต่างๆ ในการนำวัสดุบางชนิดมาใช้ประโยชน์ นอกจากจะนำวัสดุชนิดนั้น มาใช้โดยตรงแล้ว ในบางครั้งต้องมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะและสมบัติบางประการของวัสดุ เพื่อให้วัสดุมีความเหมาะสม และปลอดภัยในการใช้งานนะครับ วัตถุบางอย่าง เมื่อได้รับความร้อนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง แต่สมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้นยังคงเดิม เช่น เทียนไข เมื่อได้รับความร้อนจะหลอมเหลว และเมื่อเทียนไขเย็นลงก็จะแข็งตัว มีสมบัติอย่างเทียนไขเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนะครับ ในตอนแรกที่จุดเทียน เทียนก็ยังเป็นแท่งยาว เมื่อใช้เวลานานต่อไปเรื่อยๆ เทียนไขก็จะสั้นลงเรื่อยๆ เนื่องจากความร้อนจากไฟทำให้เทียนไขละลายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ วัตถุบางอย่าง เมื่อได้รับความร้อน อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สี และกลิ่น ไม่สามารถคงสมบัติเดิมของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้นได้ เช่น ไม้หรือหญ้าที่ถูกเผา จะเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านที่มีสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนั่นเองครับ วัสดุบางชนิด เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว เกิดประโยชน์ แต่วัสดุบางชนิด เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว อาจเกิดอันตรายได้ เราจึงต้องรู้จักเลือกใช้วัสดุด้วยความระมัดระวัง เพื่อความเหมาะสมและปลอดภัยนะครับเด็กๆ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 80 ครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนสแกน QR Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ